ค่ะกับสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองไปสู่ขู่สู่คนเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง พร พารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะมื้อนี้แอดก็ได้มีโอกาสเดินทางมากราบมาไหว้ขอพรเนาะค่ะ ปู่พญานาคของเฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะสำหรับ FC แฟนช่องเนาะค่ะที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วเนาะค่ะถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องในเด้อค่ะพี่น้องค่ะสำหรับท่านผู้ชมที่เขามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อที่จะบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะ พร พารวยเนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาเยี่ยมมายามทางวัด อุบลเนาะค่ะพี่น้องค่ะ คนกำลังไหลมาขอพรเนาะค่ะพี่น้องเด้อเพิ่นประสบความสำเร็จเพิ่นก็ได้มาขอพรกัน เอาพี่น้องคะจังใดก็ขอพรไปนำกันเนาะค่ะเดี๋ยวแอดขออนุญาตไปจุดธูปแป๊บหนึ่งค่ะพี่น้อง ขอพรไปนำกันเด้อพี่น้อง สรุปเด้อพ่อเด้อลูกมาขอพรในมื้อนี้ก็ขอให้โชคดีมีชัย ขอให้ถูกเลขลาวสามตัวตรงๆเด้อพ่อเด้อลูกขอสุภาพท่านที่ท่านเดินทางมาจากจังหวัดอุดรธานีอยู่บ้านเลขที่236 หมู่ 9บ้านเปียกตำบลเชียงแดงอำเภอกุมภวาปีมื้อนี้ลูกขอ ให้มีชัยมีลาภขอให้เพิ่นมีโชคมีหมานถูกสามตัวตรงๆเลขลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งเด้อมาเด้อเด้อ ค่ะพี่น้องเนาะค่ะขอพรไปนำกันแล้วเฮาก็สิมา ล้วงปิงปองเด้อพี่น้องเด้อบาด ขอเลขลาวสามตัวตรงๆเด้อแม่เด้อค่ะ ขอให้ลาภขอให้ลาภค่ะตัวนี้ แต่อันนี้ประสบความสำเร็จในด้านใด โอ้หนูขอให้ลาภได้ค่ะ บ่ได้แล้วนะคะเดี๋ยวแอดขอสัมภาษณ์ได้จังหน่อยเด้อ มาทางนี้พี่น้อง ค่ะ อันนี้แอด Pon Pharoi เด้อค่ะเด้อ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะอันประสบความสำเร็จอันใดค่ะได้ไข่มาหลายแผงป่านนี้
มาขอโชคขอลาภจากปู่เพิ่นค่ะ
ค่ะ ค่ะ
จากหวยลาวพัฒนาสองงวดแล้วค่ะ
ต้องงวดเล่นบ่ค่ะ
แม่นค่ะ
ได้จักงวดแล้วค่ะ
สองงวด
ได้สองงวดงวดนี้เป็นงวดที่สามเนาะค่ะ
ค่ะก็เลยมาอัน
เอาไข่มาถวาย
แม่นค่ะไปมาถวายเพิ่น
ค่ะโอ้ยค่ะเมื่อนี้ให้ Pon Pharoi ได้มีโชคมีหมานำเด้อค่ะขอติดสอยหอยตามผู้บุญผ้าวาสนาทรง
ค่ะ สาธุ
ค่ะ อันส่วนมากสิ โอ้อันนี้เพิ่นสิคือมีจังซี่หึ คืออันตัวนี้คือบ่มีเลขจะมาซ้ำ
เป็นศูนย์บ่ค่ะ
อันเนาะ มันเลข8กับเลข9คือเลข 6
งวดก่อนหนูก็มาจุดธูปได้แต่ว่ามาออกงวดบางหันค่ะ
บ่อ๋อ
697มาซ้ำ
697 3ตัวเลยเนาะค่ะเนาะ อ๋อตั้งจิตอธิษฐานไปนำกันกับเพิ่นเด้อค่ะพี่น้อง
ค่ะ
ค่ะให้ได้นำกันกับเพิ่น ติดสอยหอยตามผู้เพิ่นโชคมันแอดได้แบบซี่พี่น้อง มันมาสั่น โอ้
แล้วก็กินลูกมาลงไป
ค่ะ เดี๋ยวนะคะจะได้ไปได้เฮาก็สิ ค่ะวันนี้เฮาก็สิมาทารุ่นนำคุณพี่เพิ่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะว่ามื้อนี้เพิ่นได้ลาวพัฒนาตัวใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นขอลาวพัฒนาได้สองงวดซ้อนน่ะสามตัว นี่เพิ่นกำลังซื้อไข่มา แก้บาแก้บนขอต่อ วันนี้ก็ถ้าเอาเลขลาวพัฒนานำเรา สัมภาษณ์แล้วน่ะ
เขาเจ้าว่าจุดธูป
อืมฮะ โอ้ อาจารย์กลับมาไปลูก พี่กุ้งไปกุ้งไป เดี๋ยวมาทาลุ่นน้ำเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะงวดนี้ว่าเพิ่นสิขอทางด้านใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะสิจุดธูปหรือจับปิงปอง ค่ะพี่น้องค่ะรอลุ้นเนาะค่ะ ค่ะงวดนี้สิขอทางใดจับปิงปองบ่ค่ะ
แม่นค่ะลูกชายเพิ่นจับปิงปอง
โอ้ลูกชายได้ตัวใดค่ะคุณพี่ ค่ะเดี๋ยวเอาโชว์ให้หน่อยเด้อ <laughs> ให้กุมารน้อยจับบ่ลูก
จับแล้ว
ได้ตัวไหนคะพี่
974
974ใช่ไหมครับเอาไหนดูทางนี้ดูทางนี้974ค่ะได้974นะพี่เนาะ ค่ะ974แล้วค่ะพี่น้องเด้อ974เอาครับครับ FC ก่อนครับ FC ก่อนครับครับโอ้เจ๋งมากครับเจ๋งมาก ค่ะเพิ่นขอได้974เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ974เนาะค่ะฝากไว้ไปแนมฝากไว้ไปพิจารณาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ974เด้อค่ะพี่น้องเด้อ974ก็ให้ได้โชคได้หมานเนาะค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดได้เบิ่งได้ชมคลิปนี้เนาะค่ะกดไลค์กดแชร์ก็ขอให้ถูก หวยรวยรางวัลที่หนึ่งไปนำกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะเพิ่นถือเลขลาวพัฒนา2งวดติดแล้วนะคะงวดนี้เป็นงวดที่3 974นะคะพี่น้องเด้อค่ะ ค่ะทางนี้ก็สิเป็น ปู่เวสสุวรรณนะคะพี่น้อง นะ คนก็มาหลายพี่น้องเลย ค่ะทางนั้นก็มีสิมีโต๊ะ บูชาธูปเทียนดอกไม้เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ ก็ขอให้โชคดีมีชัยสุขุสุขคนเด้อค่ะพี่น้องเด้อที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปเนาะค่ะก็ขอให้โชคดีมีชัย ตลอดปีตลอดไปสุขภาพแข็งแรงสู้ขู่สุขคนเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็สิขอจบไว้ก่อนเนาะค่ะ ค่อยพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้องเด้อปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้ร่ำให้รวย ขอให้มีเงินทองใส่ตลอดไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะให้เงินไหลกองทองไหลโฮมเด้อค่ะพี่น้องเด้อสวัสดีจ้า